สวัสดีค่ะ อีสานฝรั่งแฟมิลี่ค่ะ พี่น้องมาหอดป่าเห็ดแล้ว อันที่ยายจอยทายไว้ว่าอันเหลืองหลายๆเต็มทางอยู่พี่น้อง มาหอดบ่พอพอดอก นะ มาหอดป่าแล้วพี่น้อง มองที่ว่าเหลืองเต็มทางเงินไหม มาหอดแล้วบ่เห็นจักดอกพี่น้อง มันคนมาเก็บเอาก้อนแล้วสันดิ นี่ไหมมองยายจอยทายนี่ไหมไหมมองนี่ไหมกลางทางไหม บ่เห็นจักดอกพี่น้องจ้า คนมาเอาแล้วอะไรบุ เออ นี่ เห็นหน่อยๆนี่ คนมาอะไรบุพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่เห็นเนี่ยเนี่ย เห็นบ่หลายพี่น้องออกบ่หลาย มันคนมาเก็บสันดิ คนก็สิมาล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตาเฮาตาเพิ่นเพิ่นก็อยากได้คือกันเห็ดเหลืองนี่ เพราะว่าฝรั่งเพิ่นกินเนาะเห็ดเหลืองนี่เนาะ อืม ว่าท่านพ่อเด้อพี่น้องว่าท่านพ่อกลุ่มใหญ่ๆ อันกลุ่มใหญ่ๆที่ว่าพ่อไว้มือนั่น มาบ่เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยเกลี้ยงแล้วเกลี้ยงแล้ว อืม เอาตาบักไงมาเด้อพี่น้องนี่ นี่ ได้อยู่ ดอกแขนดีดี คนมาเก็บคือกันเด้อบ่ได้ คนมาเอาแล้วพี่น้องว่าสิว่าพ่อหลายๆนั่น คนมาพ่อก่อนคนมาเอาเก็บไปแล้ว มีแต่ว่าสิมาเอามาเอาหลาย เขาก็มาเก็บคือกันเด้อเห็นบ่ นี่ นี่ แต่ว่ามันก็บ่อึดดอกพี่น้องจ้า มองสิไปนั่น นี่ มันหลายโปด นี่เห็นบ่ เหลียงเต็มอยู่นี่พี่น้อง เจ้าเห็นบ่ นี่ไหม เนี่ย เป็นตุ้มเป็นตุ้มนี่พี่น้อง นี่ มันแห้งมันแห้ง นี่ มันแห้งเด้อค่ะเด้อ บ่หลายแต่พอได้เก็บอยู่ น้อง เป็นตุ่มคือเก่าล่ะ ห่างแหงดินห่างแหงพี่น้องเอ้ย นี่ ดินแหงดินแหงมันนี่ ดินบ่ซุ่มคือมื้อนั้น ขึ้นบ่หลายพี่น้อง คนก็มาเก็บคือกันบ่แม่นว่าแตะหมู่ข่อยเด้อ เพิ่นก็มาเก็บคือกัน นี่ เห็นบ่ อืม อยู่อยู่ใต้ต้นใบใบมอด นี่ไหมพี่น้อง เห็นบ่ อืม นี่ มันแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย มันแห้งแล้ว ฝนบ่ตก แต่ว่าก็มีพอได้เก็บอยู่ ซ้ำสิเอาได้แน่นอนล่ะพี่น้อง คุกเข่าไปเลยพี่น้องเอ้ย ให้จอยคุกเข่าเอาเลยเลย มันก็มาหอดพี่น้อง เห็นบ่ มันก็มาหอด มาเมืองมองนี่บ่นี่พี่น้อง เมืองแน่เห็นบ่ เป็นปูเป็นมูอยู่เห็นบ่ เต็มเลย บ่ได้ตัดขาเลยพี่น้องเด้อ จับหมวยจับหมวยเอาได้เด้อ มาผู้เดียวคือเก่า เก็บเองถ่ายเองคือเก่าเด้อพี่น้อง มามึง เอ้ย กล้องกระเอียงพี่น้อง ว่าท่านได้ชินกับอันกล้องติดโต ขาตั้งกล้องไม่เอามัดใส่โตไหมพี่น้อง ใจจอยว่าท่านได้ชินใส่ว่าท่านถนัด หลานเขยเหล่าหัวกวนยายจอย โอ้ย พี่น้องจ๋า ขึ้นเขามาเมื่อย เศร้าแหบแหบพี่น้องเอ้ย ย่างขึ้นเขาเด้อพี่น้องเด้อ ยายจอยละเศร้า เศร้าอยู่งับงับ พี่น้อง มันแห้งพี่น้อง กลับเมื่อวานนี่คนมาเก็บแล้ว เมื่อวานคนมาเด้อพี่น้องเด้อ มีคนมาแล้ว มีคนมาเก็บแล้วพี่น้อง โอ้ ว่ามันสิดอกไงมันบ่แม่น คนก็มาเก็บคือกัน นี่แหละที่โม โซ่ฟาร์ม ฮาร์ดออฟฟิน เนี่ย ไปหาโหลดบัดนี้เกราเด้อสุกเลยบัดนี้ อืม นี่ก็แม่นเห็ดเผิงนะพี่น้อง แต่ว่าบ่เอาเด้อค่ะเด้อ นี่ยายจอยบ่เอาเห็ดเผิง นี่เขาเอิ้นว่าเห็ดเผิงเด้อค่ะเด้อกินได้ค่ะ เป็นเห็ดที่กินได้